สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีมีนค่ะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ มาดูกันนะคะว่าชาวราศีมีนความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ลัคนาสถิตอยู่ราศีมีนก็ดูได้เช่นกันหรือแม้แต่กระทั่งดาวศุกร์ ก็ดูได้ด้วยนะคะ อาจจะไม่ตรงกับชาวมีนบางท่านก็ต้องขออภัยณที่นี้ มาดูกันนะคะว่าชาวมีนของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่มีคู่รักมีครอบครัวของชาวมีนค่ะ ช่วงนี้นะคะ มองว่าน่าจะมีเรื่องราวของอ่าการ ตกแต่งที่อยู่อาศัยนะคะ เรามองแบบนี้ว่าตกแต่งที่อยู่อาศัยหรือแม้แต่กระทั่งว่าซ่อมแซมที่อยู่อาศัยระหว่างครอบครัวคุณก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนกับอืมถ้าไม่ใช่เรื่องของ ซ่อมแซมที่อยู่อาศัยตกแต่งที่อยู่อาศัยก็เราก็ย่อมหมายถึงว่าอาจจะเป็นเรื่องของสภาวะการเงินนะคะ คือช่วงนี้อาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณต้อง save save ค่าใช้จ่ายใน ในเรื่องของครอบครัวนะคะ ค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนของคุณนั่นแหละค่ะนะคะ คืออาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งไม่ระหว่างคุณหรือคู่ของคุณ อาจจะมีปัญหาสภาวะการเงินเข้ามานะคะ มันก็เลย เหมือนกับว่าต้องพยายามประคับประคองนะคะนะคะ แล้วก็ save ค่าใช้จ่ายพอสมควรนะคะ นี่คือลักษณะของคนมีคู่หรือมีครอบครัวนะ ส่วนคนที่มีประเด็นค่ะนะคะ คนที่มีประเด็นก็ย่อม เราเห็นว่าความสัมพันธ์ในของคุณกับเขาเนี่ยมันน่าจะห่างเหินแล้วเราก็เห็นว่าคุณก็อารมณ์นะคะ อารมณ์ของคุณเหมือนคนไม่อยากจะไขว่คว้าอะไรแล้วอะนะคะ มันมีอะไรที่มันน่าจะแตกหักกันมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ตอนนี้เหมือนกับคุณช่วงพักใจแล้วทำใจแล้วนะคะ แต่ในการทำใจของคุณอ่ะคุณก็ขอแค่ว่าสักวันหนึ่งถ้ามีโอกาสเป็นไปได้ น่าจะ กลับมารักกันได้แบบเดิมไหมอะไรประมาณนี้ ด้วยเพราะว่าจิตใจของคุณคุณก็ยังคงมีเขายังคงรักเขายังคงไม่ได้ปล่อยวางเขาไปไหนซะทีเดียว นี่คือความในใจของชาวมีนค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเขาคนนั้นของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เรื่องเราอาจจะไม่ตรงกับใครก็ได้นะคะ ชาวมีน โอ้โห ตัวเขาเองก็เสียดายเวลานะคะ เสียดาย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยใช้ชีวิตร่วมกันมานะคะ แต่มันมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เขาบอกมาว่ามีอะไรสักอย่างหนึ่งแหละที่มันกระจ่างแล้วจริงๆ ที่ว่า มันชัดเจนอะในความรู้สึกนึกคิดของเขานะคะ แต่ก็เห็นว่า ด้วยความที่ถ้าใครเป็นครอบครัวกันก่อนหน้านี้นะ มันเหมือนกับว่าอยากจะลองแล้วอะนะคะอยากจะลองกลับมา คุยกันอยากจะลองกลับมาเคลียร์กันดูว่ามันจะมีอะไรดีขึ้นมากกว่านี้ไหมแต่เชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าเรื่องราวตรงนี้มันน่าจะสายเกินสายเกินแก้ที่จะหันหน้ามาเคลียร์กันหันหน้ามาคุยกันนะคะอาจจะเป็นเพราะว่ามันมันรู้เขาเรียกว่าอะไรรู้ซึ้งนะคะรู้ซึ้งในความคิดแล้วล่ะว่า ความตรงนี้มันโอกาสมันเป็นไปไม่ได้เลย มันมีเรื่องราวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งน่าจะมีรักครั้งใหม่เข้ามาแทรก มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าไม่สามารถหรือแม้แต่กระทั่งว่าถ้าชาวมีนนะคะคนที่มีประเด็นคุณไปรักคนที่เขามีเจ้าของนะคะก็ย่อมหมายถึงว่าเขาน่าจะกลับไปหาคนของเขาละเขาไม่น่าจะกลับไปหาครอบครัวเขาหรือเขาว่าก็น่าจะกลับไปเอ่อเรียกว่าอะไรดีน่าจะกลับไปดูแลครอบครัวเขานะคะแล้วเราเห็นว่าบางคู่บางคนชาวมีนคุณอาจจะไป คบหากับคนที่เขามีพันธะมีลูกด้วยนะไม่ใช่มีครอบครัวอย่างเดียวมีลูกด้วยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้น มันเป็นอะไรที่เขาก็เสียดายเวลาเท่านั้นเองไม่ใช่ไม่เสียดายเสียดายเวลาที่เคยที่เหมือนกับมีเวลามีใจให้คุณแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีเรื่องของครอบครัวเข้ามาแทรกแซงนะคะมันก็เลยทำอะไรไม่ได้ต้องตัดสินใจจบตรงนั้นเลยนะคะอาจจะ ชาวมีนเองก็เหมือนกับว่าไม่ใช่เป็นฝ่ายถูกเลือกในความสัมพันธ์ครั้งนี้ทั้งทั้งที่ว่าใจก็มีให้นะคะแต่เหนืออื่นใดคือเรื่องของภาระหน้าที่เรื่องของครอบครัวย่อมมาก่อนนี่คือสิ่งที่เขาตัดสินใจเดี๋ยวมาดูค่ะ ว่า ความในใจของชาวมีนนะคะจะสื่ออะไรเขารับรู้บ้างนะ เราเห็นความในใจของคุณคุณพยายามเขาเรียกว่าอะไรพยายามโอเคกับตัวเองแล้วอะพยายามพึงพอใจกับชีวิตความเป็นอยู่ปัจจุบันแล้วแล้วก็พยายามปรับตัวปรับใจปรับเปลี่ยนวิถีการดำเนินชีวิตของตัวเองแล้วนะคะ จากอดีตที่เคยอยากจะอยู่กับเขาอยากจะสร้างครอบครัวกับเขาหรือแม้แต่กระทั่งว่าความรักของคุณในอดีตมันดีกันมาอยู่แล้วมันเริ่มดีไปในทิศทางที่ดีแต่จนแล้วจนรอดมันไปไม่ไม่ถึงไหนเพราะว่ามันมีเรื่องของคนอื่นเข้ามาแทรกแซงนะคะทำให้คุณตัดสินใจทั้งทั้งทั้งที่คุณยังเสียใจน่ะทั้งทั้งที่คุณยังรักเขาแต่คุณก็ยังต้องคุณก็ต้องตัดสินใจนะคะอาจจะเป็นเพราะทิฐิอารมณ์ด้วยหรือแม้แต่กระทั่งว่าอาจจะเป็นเพราะว่า สิ่งที่คุณคิดได้อะมันมองไม่เห็นโอกาสตรงนี้มองไม่เห็นความเป็นไปได้ตรงนี้ว่าคุณกับเขาจะได้เป็นครอบครัวด้วยกันนะคะมันก็เลยทำให้ชาวมีนตัดสินใจจริงๆว่า อืมมันสายเกินไปแล้วนะคะที่จะจะกลับมารักกันใหม่อีกรอบหนึ่งอะไรประมาณนั้น ขอดูหน่อยนะคะ ว้าวโอเคชัดเจนมากๆนะคะ ชัดเจนมากๆตรงที่ว่าคุณรู้ตัวว่าเขาน่าจะกลับไปหาคนของเขา ถ้าเขาไม่ได้กลับไปหาคนของเขาก็ย่อมหมายถึงว่า อืมมันมีอะไรที่คุณยังคงคิดถึงเขาอยู่นะคะในสิ่งที่คุณหาทางออกไม่ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบทสรุป ก็คือคุณตัดสินใจแน่นอนว่าคุณจะไม่ไม่ยอมไม่ยอมกลับมาอยู่จุดเดิมแน่นอนแล้วนะคะณปัจจุบันนี้ คิดถึงค่ะนะคะคิดถึงแต่ตัดสินใจ move on ดีกว่านะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันมองไม่เห็นโอกาสตรงนี้เลยอะ มองไม่เห็นโอกาสความเป็นไปได้ด้วยอีกต่างหาก ด้วยความที่ว่ามันมีเรื่องราวของคนอื่นแอบส่องเขาอยู่ด้วยอะ อืมตัดใจได้ค่ะตัดใจอยู่กับตัวเองพยายามทำตัวพยายามทำใจนะคะแต่ก็ไม่วายไปแอบอยากรู้เรื่องราวของเขาด้วยนะคะของชาวมีนอยากว่าอยากส่งข่าวหรือว่าอยากแค่ว่าเขาส่งข่าวมาหาชาวมีนบ้างไหมอะไรประมาณนี้นะคะ แต่จนแล้วจนรอดมันก็มองไม่เห็นเรื่องราวตรงนั้นก็เลยยอมตัดใจดีกว่า มาดูเขาค่ะ อือหือ เขามีความรักของเขาอะเขามีคู่ของเขานะคะมันชัดเจนมากว่าเขามีคู่ของเขามันก็เลยทำให้ เขาเรียกว่าอะไรดีเอ่ยทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้คือมันก็ไปไม่ถึงไหนนะคะใจมีให้ไหมใจก็มีให้แต่คู่เขารออยู่คู่เขาอยู่ตรงหน้าเขาแล้วนะคะสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบกับคนของเขากับครอบครัวของเขา มันมีอะไรที่มันเหนือกว่าความรักต้องบอกว่ามีอะไรที่เหนือกว่าความรักตรงนี้ด้วยความที่เขาอาจจะคิดอะไรได้บางสิ่งบางอย่างนะคะ สัจธรรมบนโลกของความเป็นจริงก็ได้นะคะว่า เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ว่าต้องอยู่ด้วยภาระอยู่ด้วยหน้าที่อยู่ด้วยครอบครัวนะคะเขามีตัวเป็นตัวจริงๆแล้วของเขาละนะคะ มันก็เลยทำอะไรไม่ได้จริงๆค่ะต้องปล่อยชีวิตของคุณไปนะคะ ทั้งทั้งที่ ใจลึกๆอ่ะ มันเหมือนกับว่าเขาก็แอบเสียใจไม่ใช่ไม่เสียใจแต่ถ้าจะบอกว่ามานั่งไขว่คว้าเรื่องของคุณอีกไหมไม่ได้คิดจะไขว่คว้าแล้วยอมเปิดโอกาสให้คุณไปมีทางเลือกอื่นแล้วนะคะนี่ก็คือเรื่องราวของเขาค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันมันเป็นเหตุการณ์ที่ว่า ทุกอย่างมันก็ต้องมันฝืนชะตาฟ้าลิขิตไม่ได้นะคะเขาบอกมาแบบนี้ว่าเขาฝืนชะตาฟ้าลิขิตไม่ได้จริงๆนะคะเพราะเขามีคนของเขาอยู่แล้วจริงๆนะคะเลยเลือกที่ว่าจะตัดสัมพันธ์กับคุณนี่แหละ กลับไปหาคนของเขากลับไปหาครอบครัวเขานะคะเนื่องด้วยว่าอาจจะมีคนของเขาครอบครัวเขาคอยดูแลเขาอยู่ก็เป็นไปได้นะ ความรักครั้งนี้มันเป็นความรักที่ รักสามเศร้าอ่ะรักสามเศร้ามาตลอดเวลาเลยนะคะคือถึงเวลามันตัดใจก็ต้องตัดใจทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้นี่คือความในใจของเขาเดี๋ยวมาดูนะคะว่าแนวโน้มของ ชาวมีนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ขอเก็บไพ่สำรับนี้ก่อน จบแล้วค่ะแนวโน้มฝั่งคุณชาวมีนคุณเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของตัวเองแล้วนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันกลายเป็นอดีตกลายเป็นความหลังมาแล้วนับจากนี้ไปคุณจะเริ่มต้นให้โอกาสกับตัวเองแล้วนะคะคุณพยายามเหมือนกับว่าคุณรู้ตัวว่าสิ่งหัวใจที่คุณมอบให้อ่ะ คุณรู้อยู่แก่ใจด้วยซ้ำนะคะเรามองเห็นว่าคุณรู้อยู่แก่ใจว่าสิ่งหัวใจที่คุณมอบให้เขาอ่ะแต่หัวใจที่เขามอบมาให้คุณเนี่ยมันไม่มีค่าอะไรเลยมองไม่เห็นค่าด้วยนะคะมองไม่เห็นว่าเอ้ยเขาจะมอบให้คุณเต็ม เท่ากับที่คุณรักเขามากมายซะทีเดียวนะคะ มันเหมือนกับว่า เป็นความรักที่มันไม่มีความยุติธรรม ที่คุณที่คุณรู้ตัวนะ แล้วเราก็เชื่อว่าคุณจะค่อยๆลืมเขาไปตามกาลเวลาจากอดีตนะคะจบแล้วก็คือจบอดีตก็คืออดีตนะคะปล่อยให้เรื่องราวมันจบไปตามกาลเวลาเท่านั้นเองชีวิตมีโอกาสเริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ ของชาวมีน มีความรักคุณอยากได้ความรักครั้งใหม่แล้วอะ เราเชื่อว่าแบบนี้นะนะคะชาวมีนอดีตก็คืออดีตค่ะอยากเริ่มต้นใหม่อยากมีความรักครั้งใหม่แล้วคุณไม่อยากจะได้แล้วไอ้ความรักที่ เจ้าชู้ไก่แจ้หรือคนเจ้าชู้หรือคนที่มีทางเลือกนะคะคนที่ไม่รู้จักพออะไรประมาณนี้ด้วยคือรักสามเศร้าอ่ะไม่เอาแล้วอีกต่อไปนะคะต่อไปนี้ถ้าเจอรักครั้งใหม่เขาบอกมาว่าชาวนีชาวมีนคุณจะศึกษาดูใจคุณจะไตร่ตรองอย่างรอบคอบที่สุดเท่าที่จะรอบคอบได้เพราะว่าคุณไม่อยากจะให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนี่คือการเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่ของชาวมีนสำหรับคนที่มีประเด็นเดี๋ยวมาดูฝั่งเขาบ้างค่ะว่าจะเป็นยังไง แต่เราก็เชื่อว่าชาวมีนน่าจะมีรักครั้งใหม่เข้ามาด้วยนะคะสำหรับคนที่มีประเด็นอะแต่อยู่ที่ว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจด้วยนะคะคุณอยากจะชัดเจนตรงนี้ก่อน มาดูฝั่งเขานะคะ อยากชัวร์ก่อนอยากชัดเจนก่อนค่ะ เท่านั้นเองบางคนชาวมีนอาจจะ ดิวกับคนต่างชาติหรือเปล่าเอ่ย นะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนไกลสำหรับคุณก็เป็นไปได้นะ ว้าว เขาบอกมาว่าด้วยลักษณะตัวของเขาเองเนี่ยเวลาเลือกคบใครเนี่ยเขาเลือกเขาหนึ่งสมเหตุสมผลสมฐานะคู่ควรศักดิ์ศรีนะคะมีหน้ามีตาเสมอภาคกันนะคะทำให้เรื่องราวระหว่างเขากับคุณอ่ะ มันเป็นความรักที่ว่ามันมันไม่นิ่งอยู่แล้วมันไม่โอเคอยู่แล้วมันเป็นความรักสามเศร้าอยู่แล้วมันก็เลยทำให้เขาเลือกกลับเลือกที่จะวนกลับไปหาคนเดิมของเขานะคะเพราะความคู่ควรเพราะอะไรที่ว่ามันอาจจะเหมือนเหมือนกันหรือแม้แต่กระทั่งว่าวัฒนธรรมเชื้อชาติอาจจะเหมือนเหมือนกันก็เป็นไปได้นี่คือสิ่งที่เขาตัดสินใจเลือกที่ว่าจะต้องกลับไปหาคนคนของเขาโดยที่ว่าเรื่องราวของคุณมันยากที่จะเริ่มต้นกันนะคะมันยากอุปสรรคมันเยอะมากๆความห่างไกลอะไรหลายๆอย่างนะคะ อีกทั้งฐานะฟ้องมาให้แล้วค่ะว่าเป็นฐานะ นะคะ ฐานะทั้งนั้นเลยนะคะ ความเหมาะสม ทางสังคม ฐานะการงานฐานะการเงินได้หมดทุกอย่างนะคะที่มันเหมือนกับว่ามันแตกต่างกันนะคะมันก็เลยยากที่ว่าจะกลับมานะคะเท่านั้นเองนี่คือแนวโน้มฝั่งเขาเดี๋ยวมาดูบทสรุปของชาวมีนค่ะ จบแล้วนะคะเขาบอกว่าคุณคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วนะกับชีวิต แต่เพียงแต่ว่าคุณยังไม่ค่อยจะเปิดโอกาส ให้ใครเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์มากนักเพราะคุณอยากจะศึกษาดูใจให้มันชัดเจนก่อนโอเคเขาบอกมาว่าชาวมีนคะชีวิตของคุณน่ะ หลุดพ้นจากอดีตนะคะ อะไรก็ตามที่ว่ามันร้ายๆอะไรก็ตามที่ว่ามันแย่ๆคุณได้ปลดล็อกตัวเองเรียบร้อยละ จะเจอรักครั้งใหม่ด้วยค่ะนะคะชาวมีน แต่คุณเหมือนกับว่าอือหือย้ำมามากว่า คุณเจอรักครั้งใหม่แต่คุณก็ไม่ได้ไขว่คว้าอะไรนะคะคือคุณเหมือนกับว่าคุณไม่ได้โฟกัสเรื่องตรงนั้นมากนักคุณปล่อยวางคุณไม่ได้แบบว่ามานั่งคิดเรื่องความรักตอนนี้คุณอยากจะได้ความสำเร็จในชีวิตของตัวเองซะมากกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าความในใจของคุณคุณยังไม่แน่ใจว่าเขามาในลักษณะที่เอ่อตัว เอ่อเขาเรียกว่าอะไร <coughs> มาในลักษณะที่ตัวเปล่าเล่าเปลือยหรือเปล่าเอ่อโสดสนิทหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะคือคุณกลัวกลัวคนที่เขามีพันธะเข้าหาคุณเพราะคุณมันจะไม่อยากเป็นแบบเดิมนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง คุณพยายามเริ่มต้นใหม่กับชีวิตก็ตามทีแต่หัวใจของคุณจริงๆลึกๆในใจของคุณคุณก็ยังไม่ได้ปลดล็อกจากเรื่องเก่าด้วยไม่ได้ปลดล็อกจากเขาด้วยนะคะยังแอบคิดถึงน่ะนะคะเราเชื่อว่าคุณก็ยังคงแอบคิดถึงตรงนี้ด้วยแหละนะคะหนึ่งทางอีกหนึ่งทางก็คือกลัวนะคะกลัวว่าคนที่เข้ามาจะมีอะไรปิดบังคุณจะมีอะไรที่เขาไม่ใช่คนโสดที่ชัดเจนนะคะที่เขาสรุปมาให้ชาวมีนแบบนี้เดี๋ยวมาดูนะคะว่า คนโสดบ้างค่ะ นะคะมาดูคนโสดกันว่าจะเป็นยังไงบ้างชาวมีนนะ ทุกสิ่งทุกอย่างชาวมีนเขาบอกว่าคุณคุณยืนหยัดด้วยตัวเองนะคะคนโสดยืนหยัดด้วยตัวเองนะคะสู้ชีวิตสู้ปัญหาอะไรทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองเลยค่ะนะคะคุณอาจจะอาจจะเคยเจอความรักที่มันไม่ยุติธรรมมาแล้วนับจากนี้ไปคุณก็เหมือนกับว่าคุณก็ยังมีอคติกับความรักอยู่นะ แต่เขาบอกมาว่าชาวมีนช่วงนี้คุณพยายามค้นหาความสำเร็จให้กับตัวเองนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของเงินงานคุณอยากได้เงินสักก้อนคุณอยากจะมีทรัพย์สินเป็นของตัวเองมาก่อนอันดับหนึ่งมาเหนืออื่นใดนอกจากความรักนะคะความรักอะมันเหมือนกับว่าคุณขอพักก่อนแล้วเราก็เห็นว่าชาวมีนช่วงนี้การงานการเงินของคุณกำลังมากำลังดีขึ้นถ้าใครแย่มานะคะมันก็เหมือนกับว่าคุณมีโอกาสมาเริ่มต้นให้กับตัวเองอะค่ะสู้ชีวิตด้วยตัวของคุณเองสร้างอาชีพด้วยตัวของคุณเองนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าสร้างทรัพย์สินด้วยตัวของคุณเองนี่คือชาวมีนที่คุณกระทำอยู่คนโสดนะ แต่ในใจก็ไม่ได้หมายถึงว่าคุณไม่ได้ลืมคนเก่าซะทีเดียวนะคะในใจคุณยังมีคนเก่าแหละมีความรักมารอคุณอยู่ตรงหน้าแล้วความสุขคุณรออยู่ตรงหน้าแล้วแต่คุณขอพักใจอะเรามองว่าคุณมีอดีตอะนะคะไม่ใช่หมายถึงว่า คุณยังจมปักอดีตแต่คุณยังมีอดีตที่มันเหมือนว่า มันเป็นแผลและคุณก็ยังมีทิฐิตรงนั้นด้วยนะคะเลยไปโฟกัสในเรื่องของความสุขความสำเร็จให้กับตัวเองดีกว่าสร้างอาชีพให้กับตัวเองสร้างเงินให้กับตัวเองนะคะทำฐานะตัวเองให้มั่นคงที่สุดเท่าที่จะมั่นคงได้แล้วอีกอย่างหนึ่งเรามองเห็นว่ามีคนในครอบครัวนะคะข้างๆคุณคอยให้กำลังใจคุณเท่านั้นมาดูนะคะ จบแล้วค่ะจบแบบพังทลายโดยที่คุณก็ไม่ได้คาดฝันว่าเหตุการณ์ความรักของคุณจะต้องจบมาแบบนี้นะคะ มันมีอะไรที่คุณเหมือนกับว่าชาวมีนเขาบอกมาว่าคุณก็มาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ให้กับชีวิตของตัวเองจริงๆช่วงนี้นะหรือก่อนหน้านี้ก็เป็นไปได้นะคะแต่เขาบอกมาว่า มันเหมือนกับสภาพหัวใจของคุณอะ คุณยังคุณยังคิดถึงว่าเขายังคงเป็นคู่ของคุณอยู่เลยนะคะ ไม่ได้บอกว่าคุณจะเนี่ยมันทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะโอเค มันมีอะไรแอบแฝงที่ว่าคุณยังยังคงไม่ลืมเรื่องราวในอดีตนะคะยังคงไปคิดถึงเขาเพราะว่าคุณเคยทำอะไรเพื่อเขามาเยอะคุณเคยจะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้เขามาเพื่อให้ไม่ใช่เพื่อให้ได้เขามาเพื่อให้เขาอยู่กับคุณเพื่อให้ความความรักของคุณอ่ะมันยั่งยืนนะคะแต่จนแล้วจนรอบมันพังมามันก็เลยทำให้ชาวมีนคุณมีอคติด้วยนะ อยากจะเริ่มต้นใหม่แล้วก็เป็นช่วงที่เริ่มต้นใหม่ชีวิตอาจจะค่อยๆเคลียร์เรื่องเก่านะคะให้มันจบๆไปค่อยๆเคลียร์เรื่องราวภายในใจนะคะ ว้าว มันไม่มีหนทางออกเลยบางครั้งชาวมีนทำไมเราเห็นว่าคุณเดินทางไปไหนหรือคุณไปทำอะไรคุณไปนึกถึง ไปเห็นคนอื่นนะคะคู่ที่เขารักกันอะไรอย่างเงี้ยคุณเอามาคิดอะเราเชื่อว่าคุณเห็นแล้วคุณเอามาคิดนะ เนี่ยค่ะเห็นแล้วก็มาคิดถึงจริงๆนะคะ เขาบอกมาว่า ด้วยเซนส์ของคุณเองนะคะด้วยความคิดของคุณเองนั่นแหละนะคะคุณรู้ตัวอยู่แล้วอะว่าหนทางข้างหน้ามันมีโอกาสให้คุณเลือกเดินแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราเชื่อว่าชาวมีนคุณคิดว่าสักวันหนึ่งโอกาสจะเป็นไปได้ที่เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณแต่เรามองเห็นเราบอกได้เลยนะคะโอกาสตรงนี้ก็คือมันไม่มีนะคะมันมองไม่มีแล้วล่ะอยู่ที่ว่าคุณจะเปิดโอกาสให้กับตัวเองไหมเท่านั้นเองโอกาสรอคุณอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วนะคะ แต่บางครั้งบางคราวทำไม แต่เราเห็นอะไรมาสักอย่างนึงว่าชาวมีนน่ะคุณมันมีอะไรอีกอีกเรื่องนึงนะคะที่เขาบอกมาว่าคุณรู้อะว่าโอกาสวันข้างหน้าของคุณกับเขามันต้องจบกันแน่ๆละจบด้วยความรู้สึกของคุณนะคะแต่หัวใจของคุณคุณก็ยังยื้ออยู่ยังรักเขาอยู่นะคะโดยที่ว่าไม่มองเลยความรักครั้งใหม่หรือโอกาสใหม่ในวันข้างหน้าจะเข้ามาหาชาวมีนละมีรักครั้งใหม่เข้ามาหาชาวมีนด้วยนะแต่ความรักตรงเนี้ยที่เข้ามาเนี่ยมันอาจจะเป็นเข้ามาในลักษณะคนรู้จักนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่า เอ่อเข้ามาแค่คุยก่อนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีก่อนนะคะแต่เขาบอกมาว่าถ้าชาวมีน คุณยอมเปิดใจนะคะยอมเปิดใจสักนิดนึงศึกษาดูใจนะคะอย่าปิดกั้นตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ อาจจะค่อยๆนะคะค่อยๆรื้อฟื้นค่อยๆดีขึ้นค่อยๆเอ่อ move on ได้นะคะอยู่ที่ มีมีรักมารอคุณอยู่ตรงหน้า อยู่ที่คุณจะเลือกเดินไหมอยู่ที่คุณจะ move on ไหมมันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับว่า คุณยังต้องการค้นพบอะไรกับตัวเองอะนะคะคุณยังขาดเหลืออะไรไปบางอย่างบางสิ่งบางอย่างในหัวใจของตัวเองไปเท่านั้นเองหรือแม้แต่กระทั่งว่าคนที่เข้ามาหาคุณอะใจของคุณอะคุณรู้ด้วยตัวเองว่าเอ้ยคนเนี้ยมันไม่ใช่อะไรประมาณนี้นะคะคือยังมีอะไรที่มันขาดหายไปสำหรับคุณเท่านั้นคุณก็เลยยังไม่กล้าที่จะเปิดใจด้วยแต่ก็อย่างน้อยๆก็ยังดีตรงที่ว่าคุณก็ยอมศึกษาดูใจนะคะเขาบอกว่าให้คุณศึกษาดูใจค่ะนะคะไม่ใช่วันข้างหน้าก็ค่อยมาพูดค่อยมา หันมาถามหัวใจของตัวเองว่าจะเอายังไงต่อไปนะคะยังดีกว่าที่ จะคิดถึงแต่เรื่องราวในอดีตทั้งทั้งที่มันความเป็นไปได้เนี่ยตรงเนี้ยเราเห็นอยู่อย่างหนึ่งว่าโอกาสมันค่อนข้างจะยากสักนิดนะคะชาวมีนโอเคค่ะนี่คือเรื่องราวของชาวมีนนะคะเดี๋ยวไว้ติดตามคลิปความรักธาตุน้ำนะคะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ